สลามอะลัยกุมค่ะ
อะไรกุ้งค่ะอย่าตกใจนะคะ เห็นจัดเต็มอย่างนี้ ไม่ต้องแปลกใจค่ะสวยไหม
เพราะว่าช่วงนี้มันใกล้จะวัน Eid แล้ว เราก็เลยจะนำเสนอชุดจากร้าน
ใช่
Covergirl
นี่ต้องทางนี้สิ
<laughs> สวยไหม
นี่นะคะ ตรงนี้มันจะเป็นอะไรนะ เครื่องประดับเหมือนแผงคอเนอะเครื่องประดับ
ใช่ แล้วก็เป็นชุดก็จะเป็นชั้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 นอาจจะเห็นไม่ชัดแต่ว่าชั้นลงไปยาวมากเลย สวยงามมากเลยนะคะ
มีนอกจากมีสีส้ม สีเหลืองแล้วก็จะมีอีกสองสี
อีกสองสีนะคะ คลาสสิกมาก
สีขาว
สีขาว
แล้วก็สีดำค่ะ
ก็สีดำใส่ไปเลยน้องเมย์
นี่ค่ะ
ลองติดดู สวยเนาะ โอเคค่ะ
นี่
คราวนี้ก็จะมาเหมือนเดิม อย่างที่บอกเราก็จะมาแนะนำวิธีการพันผ้านะคะ
ออกมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ
อย่าง
นี่นะคะคือข้างๆ
สวยงามนะคะ เอาน้องเมย์พันยังไงสวยมากเลย
ให้พี่เบียร์สาธิตให้เลยค่ะ
โอเค อันนี้เป็นผ้าผืนยาวนะคะ จะมีดอกอยู่ ที่ด้านข้างนะคะ เราก็จับมาตั้งไว้อย่างนี้เลยค่ะ กลางศีรษะนะคะ ไว้ข้างหลัง และแล้วเราก็ติดด้วยเข็มหมุด
เข็มหมด ไม่เอ่ย
หรือเข็มกลัดนะคะ ติดไปก่อนเนาะแป๊บนึงใช้เวลานิดนึง โอเคค่ะ หลังจากนั้น เราก็อ้อม มาด้านหนึ่งค่ะ อ้อมผ้ามาข้างหนึ่ง แล้วก็ อ้อมขึ้นมาข้างบนแบบนี้ มองไม่เห็น นะคะตรงนี้ก็ปิดไว้ โอเค เสร็จแล้วก็ ติดเข็มหมุดไว้ด้านข้าง ด้านนี้นะคะ ก็ปล่อยไว้ก็ได้ ถ้าใครอยากจะปล่อยไว้แบบนี้
ไหนคะ
ถ้าไม่ปล่อยก็ จะถ้าอยากทำเหมือนน้องเมย์
ถ้าทำแบบนี้นะคะก็
ก็ยกขึ้นมาเลยนะคะ
ยกมาอีกข้างหนึ่งนะคะ ที่มันจะมีอีกแถวหนึ่งนะคะ
ที่มันเหลือจากเมื่อกี้ที่เราติดเข็มกลัดแล้วเราก็ยกขึ้นมาไว้กลางศีรษะแบบนี้ค่ะ แล้วก็อ้อมมาติด
ติดตรงนี้เห็นไหมคะ
ตรงนี้ แบบน้องเมย์นี้นี่เอง
ก็จะได้แบบนี้ เห็นไหมคะ มีสองแบบ
ติดเข็มกลัดก่อนไหม
นี่
สวยแล้วเนาะ ง่ายๆด้วยบางคนบอกว่าทำไมคุมยากจริงๆไม่เห็นยากเลยเนาะใช้เวลาไม่ถึงนาทีเลย
ไม่ยากค่ะ เห็นไหม
แค่นี้เองค่ะ
เข้ากับชุดพอดี ชุดนี้มีขายไหมคะ
มีขายค่ะติดต่อได้ทั้งชุดเลยค่ะ
ทั้งชุดเลยป่ะคะ ทั้งชุดเลยนะ
เดี๋ยวไปดูได้ใน Facebook นะคะ
เสร็จแล้ว